ไปไกลแล้วตอนนี้เมื่อกี้
เผอิญมัน
โสดาบันมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือ
นี่เอาคนนี้ ยังไงคนที่อยาก
ตัวนี้เป็นอีกอันหนึ่งไม่ยอมใหญ่ ตีมันไปคนละฝ่าย ตอนนี้มาแล้วโอเค เมื่อ
พามอยากนอนแล้ว
ปฏิบัติไปปฏิบัติไปเมื่อบุคคลที่เข้าสู่ถึงมรรคผลแล้ว
นอนหมดแล้วนะ
นอนฟังก็ได้
เมื่อเข้าสู่ถึงมรรคผลแล้ว จุดเริ่มต้นเขานั้นก็มีอยู่ แต่ที่จุดเริ่มต้นที่มันชัดเจนกระแสมันแรงกว่านั้นจะปรากฏมาอีกจุดหนึ่งจุดอันนี้มันแรงกว่า ถ้าเขาไปทางไหนมาไหนก็ตามจุดอันนี้ มันจะมี ถ้าเขาเป็นปุถุชนนั้นยังไม่บรรลุถึงมรรคผลมันจะมีคำถามอยู่ว่าในจิตใจเอ๊ะเขาปฏิบัติเนี่ยมัน ถูกหรือไม่ถูก เอ๊ะถูกหรือไม่ถูกมันจะมีสองคำนะ
ใช่ใช่
ใช่ ยอมรับ
เหมือนเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
นั่นสิอันนั้นเป็นวิจิกิจฉาอันนั้นเป็นความลังเลสงสัยอันนี้เป็นข้อตัวนี้นี่ นี่ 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 หนึ่งสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามสีลัพพตปรามาส ตัวนี้ ตัวนี้
โทษโทษโทษ มองไม่เห็น
นี่เลย นั่งทำความเข้าใจดีกว่า จบเลย
ถ้าเข้าสู่ถึงมรรคผลแล้วหนึ่งสองสามเนี่ยมันตัดขาดแล้วมันเป็นสมุจเฉทจะไม่ปรากฏอีกแล้ว เมื่อมันไม่ปรากฏแล้วแต่ก่อนนั้นน่ะจิตใจของเรานั่นน่ะเรา บางครั้งเราไปปฏิบัติมาก็ตามมันเห็นเกิดดับเกิดดับอย่างชัดเจนมาแล้วเอ๊ะทำไมมันเป็นเช่นนี้มันจะเข้าสู่ถึงมรรคผลได้หรือเข้าไม่ได้หรือมันจะมีคำถามอยู่ถ้ามันถามไปมันจะมามีคำตอบว่า จริงหรือไม่จริงมันจะมีสองอัน ถ้าบุคคลเข้าสู่ถึงมรรคผลแล้วต่อมานั่นน่ะ มันไปทางไหนก็ตามจิตใจมันมักถามอยู่เลยจิตใจมันเลยเอ๊ะเราปฏิบัตินี้ มันพึงถามเช่นนั้นนะ มันไม่อยากถามก็ตามแต่มันจะถามเองอะมันข้างในนั้นเอ๊ะเราปฏิบัติเท่านี้เราได้ปฏิบัติอันนี้ สภาวะธรรมอันนี้เนี่ยมันจะดึงดูดเข้าไปทันทีเลยจุดอันเกิดขึ้นมาใหม่ๆนั้น มันจะดึงดูดเข้าไปถึงกระแสที่นั่นเลย เอหิปัสสิโกน มาสิ มาดูสิ แต่ว่าเราออกไปเปลือกๆมันเนี่ยจุดนี้ แต่อันนี้ ถ้าเป็นพระอริยเจ้าจึงจะรู้ได้นะ บุคคลที่เข้าสู่ถึงมรรคผลนั้นน่ะหนึ่งโสดาบันนั้นมันมีอานิสงส์6ประการ ในการทำให้แจ้งโสดาปัตติผล เก็บไว้ก่อนเนาะเอซีเนาะ หนึ่ง เที่ยงในพระสัทธธรรม สองมีธรรมอันไม่เสื่อม สามเมื่อทำ ที่เกิดทุกข์ ก็ทุกข์จะไม่เกิดอีก ในนั้นยังมีวงเล็บไว้ว่าอาจารย์สุจิปัญญานุภาพเขียนไว้ว่ายังมีวงเล็บน่าจะหมายความว่าทุกชนิดใดละได้แล้วก็จะไม่เกิดอีกแต่เขาเขียนไปสามอย่างเท่านี้ ในนั้น ฟังดีๆฟังดีๆฟังดีๆจุดอันนี้ ดูอันนี้ เคยเห็นเกิดดับจุดจุดจุดนี่นะ เมื่อเข้าสู่ถึงมรรคผลแล้วอันนี้มันหมดมีแล้ว ที่มันเจ็บปวดอย่างรุนแรงตอนที่เหมือนกับอยู่ในระดับของปุถุชนนั่นน่ะที่นี่มันไม่มีแล้ว มันจะเป็นไปอีกอย่างหนึ่งแล้ว ทุกชนิดใดใดได้แล้วก็จะไม่เกิดอีก เหมือนกับทุกชนิดใดเหมือนกับจะได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอย่างมากมายนั้น สิ่งนั้นมันจะไม่ปรากฏแล้วมีแต่เจ็ดชาติเท่านั้นอย่างมากมาย ข้อที่สี่ ประกอบด้วยญาณความรู้อันไม่ทั่วไปแก่ปุถุชน ข้อที่สี่ สำคัญมากเลย พระอริยเจ้า มันมีญาณที่เป็นอาสาธารณะกับปุถุชนไม่มาเกี่ยวโยงกันได้ปุถุชนทำยังไงก็ตามไม่สามารถยังรู้ได้ ญาณของพระโสดาบันนั้น ถึงแม้ว่าท่านมีดีกรีสูงไปเท่าใดก็ตาม ไม่สามารถรู้ได้ เพราะอันนี้มันพ้นจากญาณของเขานั้นเขาได้ ดีกรีของที่มันออกจากโลกนี่ ญาณอันนี้ตอนนี้งงตอนนี้ทุกคนแล้วงงแล้ว <laughs> ก็งงก็หัวมันงงดูที่จิตไปก่อนนะในว่าน่าจะรู้เองอะสิ่งเหล่านี้
ก็เดี๋ยวอาจารย์พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะไม่งง
ถ้างงก็หัวมันงงดูที่จิตไปนะ บางครั้งโอ้ยมันหนักหัวโอ้ยอาจารย์แสดงว่ามันหนักนะหัวมันหนักอะคนดูที่จิตไป ญาณที่สี่เนี่ยประกอบด้วยญาณความรู้อันไม่ทั่วไปแก่ปุถุชนตัวนี้ จุดอันนี้ แต่ก่อนนั้นจุดเริ่มต้นมันเป็นแบบใดโดยดูดีๆตัวนี้ในวันนั้นถ้าเข้าสู่ถึงมรรคผลแล้วก็จะมีจุดหนึ่งอีกมาอันนี้มันชัดเจนดีญาณอันนี้ถ้าไปนะมันญาณความรู้อันนี้ถ้าเข้าไปในกลุ่มของผู้ปฏิบัตินั่นน่ะ หรือว่าเข้าไปในกลุ่มของปฏิบัติก็ดีกลุ่มในคนที่ เขาบอกปฏิบัติก็ดีเมื่อเข้าไปแล้วถ้าพูดตีเตียนนินทามาพวกเจ้าปฏิบัติเป็นอันนี้อาจารย์ของเจ้าเป็นอันนี้อันนี้เลยก็เขาอยากจะตีเตียนนินทามาหรือเจ้าปฏิบัติมันไม่ถูกอันเขาปฏิบัติอันนี้จะถูกเมื่อพูดมาปุ๊บเมื่อมีอารมณ์ข้างนอกมากระทบกระเทือนเลยก็มันสติปัญญามันจะเข้ามาในตัวเลยก็มันจะถามว่าเอ๊ะเราปฏิบัตินี่ เพิ่งถามเท่านั้นนะ
ได้อะไร
มันจะปรากฏขึ้นมาทันทีเลยที่ตัวมันจะดึงกระแสมันนะมันจะดึงดูดกระแสตัวมันจะดึงดูดเข้าไปที่นี่ทันทีเลย อันนี้แต่ญาณอันนี้ ปุถุชนบ่สามารถอย่างรู้ได้เป็นพระอริยเจ้าเท่านั้นจึงจะรู้ได้ บอกเท่าใดก็ตามตอนนี้ยังไม่รู้จักหรอก ก็ปฏิบัติไปก่อนข้อที่5ก็คือเห็นด้วยดีซึ่งเหตุ ข้อที่6ก็คือผลเกิดจากแต่อันนี้คือปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง อันนี้ส่ง6ประการในอันนี้ส่ง6ประการในการทำให้แจ้งโสดาปัตติผลอันนี้อยู่ในถ้าอยากไปดูก็ดูใน ที่ของพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนของอาจารย์สุจิตปัญญานุภาพที่เขาเขียนไว้เนี่ยเขาย่อออกมา อ่านมา ไปดูข้างในนั่นนะ ปกติอาตมาอยู่ในคอมพิวเตอร์อาตมาอยู่แต่ ไม่สามารถหาได้ง่ายๆมันหายาก ในเวลาถ้าจะแสดงว่าก็จึงเอาออกมาจึงออกมาอาตมาต้องแสดงเลยอาตมาที่แต่เอานั้นออกมา อาตมาว่าไปเนี่ยถ้าไปอยากไปเห็นข้างใน ถ้าหากว่าเนิงถ้าเห็นเนิงพระสัทธรรมเนิงเท่งในพระสัทธรรมสองมีธรรมอันไม่เสื่อมธรรมที่เขาเห็นมันจะไม่เสื่อมลงไปอีกแล้วสามเมื่อทำที่สุดทุกได้ก็ทุกจะไม่เกิดอีกน่าจะไม่วงเล็บน่าจะหมายความว่าทุกชนิดใด
อืม
ละได้แล้วก็จะไม่เกิดอีก ทุกอันนี้ กดอันนั้นอันนี้ ตัวนี้ เวทนา เขาต้องปฏิบัติเป็นแบบใด ตัวอย่างเช่น จิตใจของเขานั่นน่ะ บางครั้งบางครั้งลองดูสิเวลาที่ทิฏฐิความสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นมานั่นน่ะ ความถือตัวของตนเองเกิดขึ้นมานั่นความเห็นผิดของตนเองเกิดขึ้นมาความลังเลสงสัยเกิดขึ้นมานั่นน่ะความเสวยอารมณ์มันทุกข์ทรมานถึงขนาดใด เมื่อมันตัดขาดไปเลยก็เวทนาสิ่งเหล่านั้นก็ไม่จำเป็นต้องได้เสวยมันไม่มีแล้ว อันนี้มันลึกนะ ตัวอย่างเช่นตัวอย่างขึ้นบอกอีก จิตใจของตนเองบางครั้งถ้าพูดบอกอย่างมาเลยก็ ในโลกเนี่ยตนเองดีจิตใจตนเองดีกว่าพูดบริสุทธิ์กว่าพูดมันตัณหามานะทิฏฐิมันมาแทรกไว้อยู่ข้างในนั้น มาเห็นผิดไว้อยู่
พระเอกนางเอก
พระเอกกับนางเอกนะ
<laughs> มาร
จำได้แล้ว
คือมาร
พี่เล็กจำได้แล้ว <laughs> พระเอกนางเอก
ดีแล้วถ้าหากฮู้ว่าตอนนี้ฮู้จักว่าแต่ก่อนที่เราตนเองเป็นพระเอกนางเอกไว้อยู่ที่แท้จริงข้างในนั้นมันเต็มไปด้วยมารมันอยู่ในหัวใจนั้นอย่างมากมาย
เห็นทำแล้ว
ถ้าฮู้จักกิเลสของตนเองมีโอกาสที่จะฆ่ามันได้
ตัวเองมัน
ถ้าเราไม่รู้จักมันเรายังคิดว่ามันเป็นของดีอยู่นี่
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามนี่พอได้ก็ค่อยๆทำ
ที่สี่ที่ลำบากเนาะพี่เล็กเนาะ
ค่อยๆไป ฉะนั้นที่
ที่สี่ต้องคุยกัน
อันไหนมันที่ตัดขาดไปเลยก็มันจะไม่ปรากฏอีกแล้วอันนั้น เมื่อวิสิกิจฉาไม่มีเลยก็ที่จะเสวยอารมณ์ที่มันวิสิกิจฉามันเพราะมันเมื่อจิตมันวิสิกิจฉามานั่นน่ะการเสวยอารมณ์มันก็ได้มันเสวยอารมณ์มันก็มีไว้เหมือนกันแต่ถ้าหากวิสิกิจฉาไม่มีเลยก็มันก็ไม่จำเป็นที่เสวยอารมณ์มันน่ะ ถ้าไปยินอยู่ไปเห็นอยู่ในอย่างนั้น ถ้า ในการที่ ไปงานศพเมื่อใดเมื่อใดก็ตามก็ไปยินพระอภิธรรมไปสวดพระอภิธรรมนั้น ทัศนะบาตโบมีข้างในนั้น ทัศนะบาตบะธรรมามันมี การที่หนึ่งโสดาปัตติมรรคผลนั้นมันประหารไปได้นั่นเวทนามันมี อันนี้อาตมาเห็นในพระไตรปิฎกของภาษาไทยใหญ่ที่เขาแปล เวทนานะถ้าอันนี้ไม่ค่อยเห็นหรอกทั่วๆไปแต่มันต้องเห็นเมื่อโสดาปัตติมรรคผลปรากฏขึ้นมาเมื่อทิฏฐิวิจิกิจฉามันไม่มีแล้ว